สวัสดีค่ะลูกค้า ห่างหายจากถ่ายคลิปวิดีโอมานานหรือรีวิวสินค้ามานานนะคะ เพราะว่ายุ่งมากเลยลูกค้าไม่ว่าหน้าร้านหรือบ้านลูกค้า ยุ่งไปหมดเลย แต่เผอิญโซฟามาวางใหม่ เมื่อกี้เพิ่งเห็นว่าเฮ้ยมีสินค้ามาใหม่ แล้วก็อยากให้ลูกค้าเห็น ปิ๊กเลยรีบไปเปลี่ยนชุดเลย ทั้งๆที่ไม่มีเวลาหรอก ขอเวลาสัก สี่ห้า นาทีเนาะให้ลูกค้าเห็นว่า ชุดที่ปิ๊กจะมาถ่ายเนี่ยมันสวยยังไงเหมือนเหมือนที่ปิ๊กเห็นหรือเปล่า ที่ปิ๊กบอกว่ามันสวยยังไงใช่ไหมคะ ส่วนตัวปิ๊กอะที่เห็นสะดุดตาเพราะว่าปิ๊กชอบความหนังของเขาอะค่ะ มันเหมือนหนังแท้ผสมแบบว่า สีสีแบบ ละมุนนิดนึงอะค่ะ คือมันจะไม่ทองจ๋า โดยส่วนตัวไม่ชอบสีอะไรฉูดฉาดนะคะ แล้วก็ตัวโครงของเขาเป็นสีแชมเปญ มีเนื้อเนื้อไม้ของเขาจะเป็น glitter อ่อนๆค่ะลูกค้าในเนื้อไม้ ถึงบอกว่ามันไม่เหมือนที่เคยสั่งมาก่อน แล้วก็พร้อมหมอนของเขาด้วย อย่างสามที่นั่งเนี่ย ตัวปิ๊กนั่งอะนั่งได้หลายคนนะ ปิ๊กอาจจะตัวเล็ก อาจจะได้นั่งได้มากกว่าสามที่นั่งด้วยซ้ำตัวนี้ค่ะลูกค้า มีหมอนพร้อมอย่างนี้เลย พร้อมของเขาไปเลย แล้วส่วนตัวสองที่นั่งนะคะ ลูกค้าก็ใหญ่เช่นกันค่ะ แล้วก็มีอีกหนึ่งที่นั่งนะคะ ถามว่าถ้าหมดเซตนี้สั่งได้ไหม สั่งได้แต่รอนานมากลูกค้า ต้องหลังเมษาหรือประมาณพฤษภาเลยค่ะ ลูกค้าเห็นแล้วชอบเหมือนปิ๊กไหม ถ้าท่านไหนนะสนใจ แบบชอบเซตนี้นะ ต้องรีบมาหาปิ๊กเลยนะคะ ที่โชว์รูม หรือรีบ inbox มาเลยว่าเฮ้ยจองนะตัวนี้มีชุดเดียวไม่เหมือนใครลูกค้า โชว์รูมปิ๊กนะคะ อยู่ที่หทัยราษฎร์นะคะ ลูกค้า ถ้ามาไม่ถูกเดี๋ยวปิ๊กส่ง location ให้ลูกค้าได้เลยค่ะ ถ้าลูกค้าอยากได้สินค้าใหม่ๆนะคะ ปิ๊กยังมีเยอะมากเลยค่ะ อยู่ในสต็อก เดี๋ยวค่อยๆ ถ่ายรีวิวให้ลูกค้าดูแล้วกันค่ะ หรือทักมาคุยก่อนได้ลูกค้า สินค้ามีหลายอย่างมากเลยค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ รอชมสินค้าดีๆของปิ๊กวินเทจค่ะ บ๊ายบายค่ะ